ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็ Good morning นะคะ ก็วันนี้เนี่ยเปิดมาด้วยคลิปที่หน้าสดเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยไอก็จะพาทุกคนนะคะ อยู่กับไอ One Day Walk with me นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปร้านชาเขียวกัน นั่นแหละทุกคนเป็นชาเขียวร้านโปรดของไอนะคะ เป็น favorite spot ของไอเลย นั่นแหละทุกคน ตอนนี้คือแบบลอยมากเลยอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะทุกคน ตื่นเช้ามากๆ ก็คือตื่นแบบนี้แหละ ตอนนี้แบบเบลอมากเลยอะแล้วก็แบบลอยมากๆเลย ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะทำเป็น one day walk with me แล้วก็จะพาทุกคนนะคะ ไปร้านชาเขียวร้านโปรดของไอซ์ซึ่งเป็นแบบ favorite spot ของไอซ์เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่าเป็นร้านไหน ซึ่งจริงๆร้านนี้อยู่ที่โครงการเวลาสินธรหลังสวนนะคะ ไอว่าร้านนี้เป็นชาเขียวที่แบบอร่อยมากๆเลยอะเพราะว่าปกติแล้วไอซ์เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบดื่มอะไรหวานๆเลยอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบชอบกินของหวาน ชอบดื่มของหวานอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบอะไรที่มันแบบหวานมากๆ อย่างเช่นแบบถ้าเราสั่งน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสั่งแบบจากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือแบบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าบางที่ก็คือศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลย คือชอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คือร้านนี้เป็นชาเขียวที่แบบรู้สึกว่ามันเข้มข้นแล้วก็แบบไม่ได้หวานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบทานได้เรื่อยๆเลยอะทุกคน ก็เลยแบบเป็นร้านชาเขียวสุดโปรดของไอซ์แบบ number one เลย ตอนนี้เป็น favorite spot ของไอซ์เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โครงการเวลาสินธรหลังสวนเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนเป็น favorite spot ของไอซ์เลยนะคะ ร้านชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยสุดโปรด One Day Walk with me นะคะ เออทุกคนแบบฟังไอรู้เรื่องไหมอะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบลอยมากเลยอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวตัดภาพกันไปเลยดีกว่านะคะ แต่เอาจริงๆไอว่าหน้าสดก็สวย ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ไอก็อยู่ที่โครงการเวลาหลังสวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านชาเขียวกันเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในลิฟต์ซึ่งเราอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่คิมตันมาลัยแบงคอกนะคะ กดลิฟต์กันชั้นล็อบบี้ <laughs> โอเค
Losing sleep for far too long, sinking in the deep of right and wrong, and everything you hate, I'm working on. So if you stay with me, I promise that I'll be, baby, I'll be better, better, better for you. Baby, I'll be better.
ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ไออยู่ที่โครงการเวลาหลังสวนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยไอที่ไอนั่งอยู่เนี่ย ซึ่งจะเป็นพื้นที่ของโรงแรมสินธรเคมปินสกี้โฮเทลแบงคอกนะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นโรงแรมคิมตันมาลัยแบงคอกนะคะ ก็อันเนี้ยคือมันจะเชื่อมกันเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปที่โครงการเวลาหลังสวนกันค่ะ เป็นร้านชาเขียวร้านโปรดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานด้วยนะคะ ออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้ว ร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงเลยนะคะ ก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกมาตอนนี้ตอนเที่ยงเลยนะคะ หิวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โครงการเวลาหลังสวนกันแล้วตอนนี้ก็นั่งอยู่ในพื้นที่ของโรงแรมเคมปินสกี้นะคะ เป็นสินธรเคมปินสกี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดภาพกันไปที่ร้านอาหารอะไรเลยสักอย่างเดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วนะคะ หิวมากๆเลยค่ะทุกคนแดดแบบเปรี้ยงมากเลยนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ โครงการเวลาหลังสวนนะคะ ในคือวันนี้ให้ดูชุดก่อนว่า เป็นแบบนี้สีแดงมาก สกอตรองเท้ากระเป๋าต่างๆก็แดง อ๋อกระเป๋าเขียวนะคะ ขาดสีเหลืองไม่งั้นก็จะเป็นแบบไฟจราจรอะไรเงี้ย <laughs> เป็น The Coffee Academy นะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะทุกคน กินอะไรดี คือในโครงการเวลาคือแบบจัดมาครบทุกร้านแล้วจริงๆค่ะ ก็เลยแบบ no idea มากๆตอนนี้ แต่ตั้งใจจะมาแบบร้านชาเขียวก็เลยแบบเดี๋ยวหาข้าวกิน ก่อน
You take a Wednesday and you make it seem like it's the best day of the whole wide week. You got that P C H type of energy without the traffic. Ooh, there's never
ทุกคนตอนนี้เข้ามาที่ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทานโรงสีกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่ได้จองอะไรมาเลยนะคะ หิวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ นี่เป็นแบบเมนูต่างๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบมีอาหารจีนอาหารไทยอะไรเงี้ยมีทุกอย่างเลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เปิดมาก็เจอกับเมนูของหวานเลยนะคะ
ขอสั่งอาหารเลยนะคะ
อืม
สวัสดี
ทาดา น่าทานมากทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนมาแล้วนะคะ ทุกคนทานข้าวต้มนะคะอันนี้ อันนี้ที่โรงสีนะ
ข้าวต้มบ๊วยหม้อไฟ
ข้าวต้มบ๊วยหม้อไฟนะคะ
Nothing feels better. Nothing feels better than this. Nothing feels better. I'm not. We don't gotta hide. This is what you like, I admit.
มาแล้วค่ะทุกคนอันนี้เป็นหมูบะเต็งนะคะ อบหม้อดินนะ น่าทานมากกับข้าวต้มนะคะ
Woke up at eleven o'clock, I ain't got no job, what the hell should I do today? This feel like some I don't give a fuck, oh my god, shut the fuck up, I ain't hearing what you gotta say. What the deal, how you feel, not important. All I'm thinking about is riding in these Porsches, but don't be coming at me with that horse shit. Acting like you know me, that's the worst shit. I know in my soul.
ค่ะทุกคนออกมาจากร้านชาเขียวแล้วนะคะ เมื่อกี้ลองถ่ายที่ร้านชาเขียวแล้วมันไม่มีเสียงเลยทุกคนไอ้งงเหมือนกันว่าทำไมแบบลองเปิดฟังดูแล้วมันไม่มีเสียงเลยนะคะค่ะทุกคนก็เมื่อกี้ไปทานชาเขียวมานะคะ นี่ยังไม่หมดเลยแล้วก็มีทานไอศครีมนะคะ อร่อยมากๆเลย ก็ใครสนใจนะคะไอก็แนะนำมากๆเลยนะคะ เป็นชาเขียวร้านโปรดของไอเลยนะ อันนี้เป็นชาเขียวอีกแก้วนึงนะคะ แก้วที่สองนะคะ ออกมาจากร้านเมื่อกี้พอดีว่าอยากแบบ อยากกินอีกอ่ะทุกคนก็เลยแบบสั่งมาอีกแก้วหนึ่งแต่ว่าก็ไม่หมดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยๆกินไปเรื่อยๆละกัน นี่ อยู่กับชาเขียวสุดโปรดของเรานะคะ ตอนนี้ อยู่คนเดียวค่ะวันนี้ one day with me คนเดียวแบบ alone เลยอ่ะทุกคนจริงๆ
Days feel like the same old circle. We'll bend the lines and make a new world. Just to find a place where time is free. So baby, come with me. As far as eyes can see. So baby, come with me. And what is will be. And what is will be.